ตอนนี้ก็มาอยู่กับน้องข้าวโพดเอ้ยเดี๋ยวแปลกๆน้องข้าวโพดโอ้ my god น้องข้าวโพด มาแล้วเมื่อกี้แค่ภาพลวงตานะทุกคนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แค่ภาพลวงตาจริงๆ อันนี้ก็ง่ายนิดเดียวน้องกินเข้าไป โอ้นี่ไง มีมะเขือเทศลงมาเต็มเลย เค้ก โอ้โห
อืม
เขายังไม่เป็นไรฮะเขายังยืนได้อยู่
อืม <laughs>
เอาไป เมื่อกี้ รอบแรกใช้หัวรอบที่สองใช้เท้ารอบนี้ใช้มือ โอ้
โอ้
ยแข็งแกร่งโอ้โหมือน้องเขาหักหน่อยนะ
อืม
โอ้ขาน้องโอ้เรียบร้อย
อายุไซตามะ
อือหือ อือหือ
ไซตามะ
มือเป็นไรเนี่ย มือเป็นง่อยเหรอ
รอบนี้รอบนี้จอห์นซีน่าครับ โอ้
อืม ไม่เป็นไรเลยจี้ดิ
ตีนไม่หักเหรอ
อ้อนี่ไงมือกลับมาเป็นปกติ ได้โปรด โอ้ยพังได้ด้วย
เออ มารอบนี้เตะหิน
รอบนี้ โอ้โห รู้สึกว่าจะมันจะมีเลือดนิดๆหน่อยๆนะฮะ
<laughs> ขอซิดหยอ จับเอยโอ้โห
โอ้ อุ้ยเขายังดึงได้โอ้ my gosh โอ้ my god นี่คือรางวัล อุ้ยไม่มีอะไรฮะทุกคน